น้ำตามันยังไหล ออกมา
สมควรจังนะ
ใครไม่ตบมือผมขอเบียร์กินเลยนะ เนี่ยครั้งหน้าเดินมาส่งตรงนี้นะ เนี่ยวางตรงตาลปัตรตรงนี้เลยนะ เอาไปให้มันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี ครั้งที่แล้วก็เอามาวางตรงเนี้ย พอพอเอาเพลงเขียนเพลงมาวางไว้ตรงนี้ตั้มทำอะไรไม่ได้ แต่พอขอเบอร์มือกีตาร์ปุ๊บตั้มเหยียบไว้เลย เอ๊ะทำไมยืนเท่แต่ว่าตั้มเหยียบอย่างนี้ตลอดโชว์
แล้วก็อัดไว้ด้วยนะ
มึงมีไมค์ไหม มึงดูตลอดโชว์เลยไงมึงจะเป่าตลอดโชว์เลยไงครั้งหน้าเดี๋ยวหลังจากวันนี้วันอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์มึงเป็นซาวที่นี่เลย ถ้าดูขนาดเนี้ย เออ มันพีคมันพีค ครั้งที่แล้วเห็นไอ้พลอยร้องเสร็จปุ๊บเดินชนกระจกเลย นะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวหาเพลงที่แบบเอ้ยเจนเจนเพลงอื่นก็ไม่ได้ เพลงนี้กูยังไม่เคยฟังเลย เอาจริง เออ
ขยะขยอดีเนาะ
นี่ครับ เออ